วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจัดทีมที่อันนี้ผมขอลืมใส่อันหนึ่งผมขอใส่ก่อนนะขออนุญาตใส่ก่อน ขออนุญาตใส่ก่อนนะ โอเคผมใส่เรียบร้อย มาเราจะไปสตาร์ทกันแล้วมี Sinister TV ครับกินซานต้ามิวดิเชล Green Laser Jetpack Camera เซไซทีวีมาดีเจเลือกแล้วก็มีเลือกอะไรก็ได้นะด้วยเลือกอะไรก็ได้แล้วก็มี Laser Gun Mech Laser Car Hunter Camera Spider Camera โอเคปะ ไป อัดไปตัวแรก Sinister TV Man ดีเฮ้ยเลือกอะไรก็ได้เออไป ก็ได้นะคือ ผมลองมาแล้วเลือกก็จะเลือกเป็น Sinister TV ด้วยกันนะ Sinister TV โอเคขอ Sinister TV ใช่ไหมโอเค replay Sinister TV โอ้ เลือกเป็นไททันเลย เลือก Sinister TV ตัวที่สองเป็นอะไร Laser Car เออ Sinister TV กับ Laser Car โอเค Laser Car ก็ใช้ได้อยู่ Sinister TV กับ Laser Car ใช่ไหม ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย อะไร โอ้เรียกมาแล้ว เอามาไม่เป็นไร อันนี้เป็นตัวที่สามของเรา เมื่อกี้มีอะไรบ้างวะ มี Sinister TV กับ Laser Car ใช่ไหมโอเค Sinister TV กับ Laser Car ตัวอะไรเลือกอะไรก็ได้อีกแล้วแล้ว Sinister TV บวก Laser Car บวก Green Laser โอ้เขาเล่นเป็น Green Laser Mech เหรอ อันนี้ซ้ำมี Sinister TV Green Laser Laser Car มีอยู่ประมาณนี้ ตัวที่สี่ของเรา ขอตัวเงินเถอะ ตัวเงิน ตัวเงิน ตัวเงินเฮ้ย Spider Camera Sinister TV Green Laser Laser Car Spider Camera ตัวสุดท้าย เฮ้ย เลือกอะไรกันอะ เลือกอะไรก็ได้ เลือกเป็น ตัวเงินนะเอาตัวเงินดีกว่าไม่มีตัวเงินเลย เลือกเป็น ตัวนี่ละกันซันต้านะ โอเค เข้าเกมกันดีกว่า โอเค มีอะไรบ้างวะ Sister TV Laser Spider Camera Laser Car ซานต้า โอเค มีประมาณนี้ผมรถเซตนี้ไม่มีหมอเลยวะ เซตนี้ผมจะเอาไปเล่นในโหมดอะไรรู้ปะ ผมจะเอาไปเล่นในโหมด Nightmare มีอะไรบ้างวะ มี Sister TV Laser แล้วก็มีซานต้า แล้วก็มี Laser Car แล้วก็ Spider Camera โอเค มีแบบมานี่ไปเล่นกันดีกว่า แต่ถ้าไปตอนเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะคะฟูโอเค ผมเข้ามาแล้ว ผมเล่นในด่าน Toilet Lab นะ อย่างแรกผมจะวางเป็น ผมจะมาเป็นซานต้าไปก่อน วางซานต้าไว้ตรงนี้ วางซานต้าไว้ตรงนี้เพื่อจะวาง Green Laser ไว้ตรงนี้ เพราะมันจะได้บรรจบหรือผมวางไว้ตรงนี้ดี วางได้ไหมอ่ะ เอ้ยวางได้ วางไว้ที่อย่าชิดมากเดี๋ยวมันโดน stun วางแบบประมาณนี้ หลุดไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะทำตอนผมวางซานต้าครบห้าตัวเลยแล้วกันนะ มันจะได้ไม่เสียเวลา ตอนนี้ผมวางซานต้าครบแล้วนะ ผมอัพ Green Laser เลยครั้งที่สองแล้ว damage 300ระยะ25เวลา0.4 วิ ถือว่า อุบาทว์เลย ผมอาจจะผมตอนนี้ผมต้องการตัวอะไรหรือเปล่าผมต้องการไอเนี่ย Scientist TV Man ว่ามันเริ่มตัวที่ดีมากมากมากว่าตัวเดียวไม่น่าไหวผมขอโทษผมวางตอนไหนวะช่างมัน ให้มันช่วยหน่อยแล้วกันตัวนี้ไปเข้าไม่ละ ผมไปวางตอนไหนวะ ผมไม่รู้เลยเนี่ย ไม่หรอกวางแล้วก็วางไปเลย Mutant Toilet เอาละ เยอะเยอะมาเยอะมากแต่แบบตัวเรา slow ด้วยเลยผมไม่น่าไหววะ เฮ้ย บอส Toilet เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง Spider Camera อยู่ไหน เอออยู่นี่ ตั้งอัปเกรดไปทำไม600ละ ดู slow ไปดิไอ้พวกงั่ง โอเคเยี่ยมคลิปนี้ผมเป็นภาพมาตอนที่ผมอัพ ตัว Green Laser ตันแล้วกัน แล้วก็อัพตัว Spider Camera ตันด้วยนะ โอเคไปไป ทุกคนมันเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมปิด auto skip ก่อนดีกว่าอย่างนี้ ไม่น่ารอด แบบระยะมันไกลอยู่ไอ้ Green Laser ระยะมันไกล เฮ้ยมันจะสั่นได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันสั่นไกลจัง อุ้ย อุ้ย เยอะไปไหม เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย มีแทน Toilet มา ลาก่อนนะ Toilet City เออ วางมาตรงนี้ เอาไป เอาเข้าไป รอดรอดรอดให้ได้รอดให้ได้เพื่อนรอดให้ได้นายเก่งอยู่แล้วนะฉันเชื่อว่านายเก่ง เก่งแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ตึ๊บ3,100 3,100คนไว้คนไว้หน่อยคนทนทนหน่อยเพื่อน เอ้ยมันโจมตีมั่วอันนี้มันชมมั่วไอ้นี่มันตีมั่ว เรียบร้อยเลือดเหลือ75มันก็ยังเหลือมันก็ยังเอาเนาะ ได้อยู่ไหมเนี่ยโอเคตาส่วนหนึ่งก็ยังดี โอ้ยผมเหลือ150ท่านผู้ชม ผม150โอ้โห โอเคป้อมแตกเนี่ย อย่าเรียกว่าป้อมแตกของจริง คลิป ตังไม่พออีกว้าว ผมจะพามาตอนเว็บที่30เรือแล้วกันเนี่ยถ้าอย่างนั้นตอนนี้อยู่กันในเวที่22ตอนนี้เรื่องส่วนตัวอยู่แล้วผมวาง Green Laser อัปเกรดตันทั้ง4ตัวแล้วผมจะขายตัวนี้มาวางไว้ที่แถวนี้ละ ผมต้องไปขาย ไม่เอาไม่เอาจะค่อยขายตอนจะค่อยค่อยขาย ดีกว่า No.
คลิปหน้าอยากให้ผมกลับมาเล่นจากนูบจากกากไปเทพหรือไม่ คอมเมนต์มาได้เลย จากกากไปเทพ รวมตอนแบบสร้างตอนใหม่เลยอะ เอาปะ แต่ถ้าคลิปลงช้าก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไปโรงเรียนแล้วก็มีการบ้านให้ทำ หรือไม่ก็อะไรแบบอาจจะติดธุระหน่อยๆ นะครับ นะ โอเคไหม เชี่ย อัปเกรดออโต้สกิปแม่งไปเลย เอ้ย ไม่เอา ไม่ What the กูไม่น่ากดสกิปเลย มาแล้ว มาแล้ว easy อยู่ easy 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 นี่แม่ โอ้ย สบาย อ่ะฮะ ไม่สบายอะไรอย่างงี้ น่าจะป่วยเลยแหละ ไม่รับหนาสัตว์ด้วย มา ไททัน ดาเมจยังน้อยอยู่ ดาเมจยังโสกังอยู่ ดาเมจยังกากอยู่เว้ย เออ ดาเมจยังกากอยู่ สภาพตอนเวฟที่ 3 ไม่ใช่ 40 เลยแล้วกันนะ มันจะได้ไม่เร็วไม่ช้า คน ลืมไปหมดเลย โอ้โห เล่นมาทั้งหมดนี่คือสูญเปล่าใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องเล่นกันละเกม ไม่เป็นไร ผมจะวางตัวเลเซอร์ขาช่วยหน่อย เลเซอร์ขา มีแสงสีฟ้ากับแสงสีเขียวช่วยกัน อย่างน้อยจะได้มีบทบ้าง ตัวไอตัวเลเซอร์ขา วางไว้สักสองตัว ไปสองตัวเลเซอร์ขา แล้วก็เตรียมอัปเกรด โอเค โอเค ไป ดาเมจ 1,400 1,800 ก็ใกล้เคียงกัน โอ้ย ไม่เอาอย่างนี้สิ ทุกคน มันหลุด ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วย บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ตูม บ๊ายบาย